สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวดังเลขเด็ด สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับตัวเลขปฎิทินของหลวงปู่สวงเนาะพี่น้อง ของหวยปู่สวงนี่เขามาต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกันเนาะ งวดเก้าเก้าสี่กับเข้าสามตัวตรง ถัดมาก็เป็นหวยของศูนย์สามเนาะพี่น้องกับเข้าศูนย์สามเนาะก็ลุ้นต่องวดสิ้นปีเนาะว่าพี่น้องว่าสิมาบ่ ก็สิ้นปีก็อาจจะมาให้โชคอีกเนาะจ้ะ ก่อนจะไปชมตัวเลขชุดของสิ้นปีเฮาก็มาชมของงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะจ้ะเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ก็สามศูนย์สี่เนาะจ้ะ ก็เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าศูนย์สามเนาะ ก็เฮาก็มาเบิ่งงวดของสิ้นปีเลยเนาะจ้ะ งวดของสิ้นปีนี้ก็แล้วแต่มุมมองเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่มุมมองของไผของมัน ส่วนแอดจับได้นะก็ก็เป็นตัวเลขที่เฮามองเห็นกันได้เด่นชัดก็คือเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดลงมาก็เป็นสี่ห้าเก้าหรือจะเป็นหกก็ได้เนาะจ้ะ ก็มองดีๆเนาะ ก็เจ็ด เจ็ดสี่ห้าเก้านี่แหละเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เฮาก็จะมาลงลองกลับหัวลองเบิ่งมองกลับหัวเนาะพี่น้อง มองกลับหัวว่าจะเป็นเลขใด ถ้าเฮามองกลับหัวก็จะเป็นหกห้าสี่เจ็ดเก้าห้าสี่เจ็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง มองจั่งใดก็เป็นเป็นเป็นตัวนี้คือเก่าเนาะ ก็ท้ายคลิปแอดก็ได้จับตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาไว้เสี่ยงโชคเนาะจ้ะ ก็หวังว่าพี่น้องเฮาคงจะโชคดี ตัวเลขที่แอดเอามาให้ในแต่ละคลิปนั้นอาจจะมีหลายๆคลิปก่อนหวยจะออกเนาะจ้ะพี่น้อง คันเป็นไปได้ก็จดไว้เนาะจ้ะ หรือกันลืมบ่จดก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้เพื่อไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาล ตัวเลขจับได้ก็เป็นเจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้า สี่ห้าเก้า สี่ห้าหก เจ็ดสี่ สี่สี่ ห้าสี่ สี่เก้า สี่หก ห้าหก ห้าเก้า ห้าเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้าเนาะจ้ะ ตัวเลขลองจับได้ก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก่อนออกไปก็ฝากพี่ฝากน้องไว้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณขอให้ทุกท่านโชคดี ใส่ปีใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ